โอ้โห
อย่างนี้เลยเหรอ
ไปได้จริงเหรอ
สวนยังไง
ได้ค่ะคุณครูก็เสียวไปตลอดทางเมื่อก่อนนั้นเขาไปได้
เอาละทีมงานเอ้ย
ต้องเร่งนิดนึงลื่นลื่นนิดนึง
ตกเขาเลยอ่ะ
บ้านพังไปกว่าเดิมเยอะเลยพ่อนี่นี่เอ็นไปกว่าเดิม
ไอ้ห้องน้ำของเราเหรอ
เอาไปฉายตามเขามาครับแล้วก็จุดเทียนตรงนี้ครับ
ไหนพาไปดูห้องนอนหน่อยนะ
นอนแล้วครับ
บ้านพักนะ
อ๋อแล้ว
ประตูนี้ก็พังแล้วครับ
โอเคแล้วอันนั้นรูปใครนะ
รูปแม่ครับ
อ๋อ
ทางซูเปอร์เท็นได้รับการติดต่อจากจังหวัดชุมพรนะครับโดยคุณครูท่านหนึ่งชื่อว่าคุณครูตุ๊กตาคุณครูบอกว่าอยากให้รายการรู้จักเด็กคนหนึ่งเผื่อดูว่ารายการจะช่วยเหลือหรือสนับสนุนอะไรน้องได้บ้างนะครับข้อมูลที่คุณครูบอกเรามาคือน้องอยู่ในที่ที่ค่อนข้างสูงเกือบเกือบจะเป็นหน้าผาครับคือเหมือนว่าคงเป็นทางที่อยู่สูงครับบ้านที่น้องอาศัยอยู่แล้วก็ไม่มีน้ำประปาไม่มีไฟฟ้าการติดต่อนี่ไม่สามารถสื่อสารได้นะครับไม่มีสัญญาณคุณพ่อไม่มีโทรศัพท์ดังนั้นเนี่ย รายการต้องทำข้อมูลก่อนเราก็เลยจำเป็นต้องส่งทีมงานไปที่พื้นที่เพื่อทำความรู้จักแล้วก็ศึกษาข้อมูลของน้องณัฐ
อ้าว อ้าวดีครับ
โอ้
ครับลูกสวัสดีครับลูก
เอาไปเดี๋ยวไป
สวัสดีครับ
พี่ก็มาเที่ยวบ้าน ไป
น้องณัฐใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้องณัฐทำไมวันนี้ไม่ไปโรงเรียน
ฝนตก
ฝนตกครับ
คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ
รบกวนหน่อยนะครับคุณพ่อ พาคุณครูกับพี่ไปเดินไปเดินดูบ้านหน่อยครับ เราอยู่กันยังไงนี่ ไอ้ห้องน้ำของเราเหรอ แล้วเวลากลางคืนเราเข้าเราเข้ายังไงเนี่ย
เอาไปฉายตามเข้ามาครับ
อะไรนะ
เอาไปฉายตามเข้ามาครับแล้วก็จุดเทียนตรงนี้ครับ นี่ครับ
อ๋อต้องจุดเทียนเอาแล้วงี้ฝนตกก็เปียกหมดเลยสิ
เดี๋ยวครับจุดไม่ได้ครับ มันรั่วครับ
ไหนพาไปดูห้องนอนหน่อยนะ
นอนแล้วครับ
บ้านพักนะ
อ๋อแล้ว
ประตูนี้ก็พังแล้วครับ
โอเคแล้วอันนั้นรูปใครนะ
รูปแม่ครับ
อ๋อ
บ้านนะครับบ้านที่อยู่เนี่ยถ้าฝนตกหนักพ่อให้นอนในบ้านไหมลูก
ไม่ครับ
พ่อใช้ออกมาอยู่ข้างนอกก่อนครับเพราะว่าทั้งพ่อและณัฐไม่มั่นใจว่ามันจะถล่มเมื่อไหร่ คือมันเอ็นแล้วครับแล้วก็ครูตุ๊กตาที่เคยไปดูก็บอกว่ามันไม่เหมือนเดิมมันทรุดโทรมไปมากแล้ว